กับผู้ปกครองฉลองรัฐนะคะ
ครับผมขอบคุณน้องอังนะครับสวัสดีท่านอาจารย์สวยอาจารย์เชิดเกียรติน้องอัง และพี่น้องทุกท่านนะครับขอบคุณพระเจ้าสำหรับ การนมัสการและการอธิษฐานในเช้าวันนี้ พฤหัสที่เจ็ด พฤศจิกายนคริสต์ศักราชสองพันยี่สิบสี่นะครับพระคัมภีร์ในการเฝ้าเดี่ยวสองโครินธ์บทที่สิบเอ็ด ข้อที่ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสามกล่าวว่า ข้าพเจ้าต้องพูดด้วยความละอายว่า เราอ่อนแอเกินไปในเรื่องนี้ ไม่มีใครกล้าอวด ในเรื่องใด ข้าพเจ้าพูดอย่างคนเขลา ข้าพเจ้าก็กล้าอวดเรื่องนั้นเหมือนกัน เขาเป็นชาติฮีบรูหรือข้าพเจ้าก็เป็นเหมือนกันเขาเป็นชนชาติอิสราเอลหรือ ข้าพเจ้าก็เป็นเหมือนกันเขาเป็นเผ่าพันธุ์ของอับราฮัมหรือ ข้าพเจ้าก็เป็นเหมือนกัน เขาเป็นคนรับใช้ของพระคริสต์หรือ ข้าพเจ้าเป็นดีกว่า เขาเสียอีก ข้าพเจ้าพูดอย่างคนบ้า ข้าพเจ้าทำงานใหญ่ ยิ่งกว่าเขาอีก ข้าพเจ้าติดคุกมากกว่าเขา ข้าพเจ้าถูกโบยตีเกินขนาดข้าพเจ้าหวิด ตาย บ่อยๆ พี่น้องครับขอบคุณ พระเจ้า พระคัมภีร์บริบท ของพระคัมภีร์ตอนนี้ มีการอวด ของอัครทูตเทียมเท็จ ในคริสตจักรเมืองโครินธ์ เขาอวด ในงานรับใช้ ในการสอนพระคัมภีร์ในทุกสิ่งทุกอย่างของเขา และเขาบอกว่า คำสอนของเขาเนี่ยเหนือกว่า อาจารย์เปาโลเขามีความสามารถ ที่โดดเด่นมากกว่า เขาสามารถเทศนาได้ดีกว่าอาจารย์เปาโล เขาสามารถสร้างคริสตจักรและประสบความสำเร็จทุกสิ่งทุกอย่าง และพระเจ้าใช้เขามากกว่านี่คือคำพูดของ อัครทูตเทียมเท็จที่เขาพูดอย่างไม่อายเลยนะครับ เมื่อเมื่อเขาอวดเมื่อเขายกตัวเอง เขาปราศจากการอวดพระเจ้า แต่เขาพยายามที่จะยก ตัวเองขึ้นสูงแต่ว่า ท่าทีของอาจารย์เปาโล ท่านอวดพระคริสต์ และ ท่านอวดความอ่อนกำลังของท่าน อย่างเมื่อวานเนี่ยท่าน อวดความอ่อนกำลัง แต่ท่านโฟกัสที่พระกำลังของพระเจ้าเมื่อท่านอ่อนกำลัง พระเยซูคริสต์เป็นกำลังของท่าน และท่านยอมทุกอย่างเพื่องานรับใช้เพื่อพันธกิจของพระเจ้า คือท่านยอมเป็นคนโง่เพื่อคริสตจักรเพื่อพี่น้องเพื่องานพันธกิจที่จะขยายตัวออกไป นี่คือหัวใจของผู้รับใช้ หัวใจของ อาจารย์เปาโลนะครับ ทีนี้ ชื่อเรื่องเมื่อวานนี้กับวันนี้จะเป็นชื่อเรื่องเดียวกันคือหัวใจของผู้รับใช้ และวันนี้จะเป็นซีรีส์ตอนต่อในชื่อเรื่องเดิมว่าหัวใจของผู้รับใช้แต่ว่าจะเป็นอีกบริบทหนึ่ง เมื่อวานนี้เป็นเรื่องของ การอวดนะ วันนี้ หัวใจของผู้รับใช้ เมื่อวานนี้มีสาม สามอ คือการอวดอยู่สามอย่าง วันนี้มีสามมอครับ หัวใจของผู้รับใช้ โดยเฉพาะ อาจารย์เปาโลท่านมีหัวใจแบบนี้ประการที่หนึ่ง หรือว่ามอที่หนึ่ง มีความละอาย เมื่อต้องอวดชีวิต ของ ตนเอง ท่านจะมีความละอายอย่างยิ่งเลย ที่ท่านต้องอวดชีวิตของท่านเอง แตกต่างจากอัครทูตเทียมเท็จทั้งหลาย ประการที่สองหัวใจของผู้รับใช้ มีคำพูดอย่างคนเขลาและคนบ้า เมื่อต้องอวดชีวิตของตัวเองท่านบอกว่า เมื่อใดก็ตามที่ท่านจะต้องอวดชีวิตของตัวของท่านเอง คำพูดของท่านเนี่ยท่านนอกจากมีความละอายแล้วคำพูดของท่านเป็นคำพูดอย่างคำพูดของคนโง่คนเขลาและคนบ้าทุกครั้งที่ท่านจะต้องอวดชีวิตของตนเองเพราะฉะนั้นชีวิตของเราเนี่ยเราจะไม่อวดชีวิตของตัวเองแต่เราจะอวด องค์พระเยซูคริสต์ ประการที่สามหรือว่ามอที่สามครับคือมีงานรับใช้ ที่แตกต่างจาก อัครทูตปลอม แตกต่างยังไง แตกต่างโดยการที่ท่านบากบั่นทุ่มเทในการรับใช้ ด้วยชีวิต จิตใจนะครับ มีการทุ่มเทในการรับใช้ด้วยชีวิตและจิตใจที่แตกต่างจากอัครทูตปลอม เราจะมาดูทั้งสาม ประการในวันนี้ในชื่อเรื่อง หัวใจผู้รับใช้ประการที่หนึ่ง มีความละอายเมื่อต้องอวดชีวิตตัวเอง คือไม่ใช่ธรรมชาติของอาจารย์เปาโลที่ ท่านจะอวดชีวิตของตัวเองและนี่เป็นพระคัมภีร์ตอนเดียวในจดหมายฝากทั้งหมด ที่ท่านมีความจำเป็นที่จะต้องอวดชีวิตของท่านเอง เพื่อหยุดพวกอัครทูตปลอมอัครทูตเทียมเท็จทั้งหลายที่แทรกซึมเข้ามาในคริสตจักร แม้ว่าคำพูดหรือว่าคำอวดของท่านเนี่ย เป็นสิ่งที่ถูกต้องทั้งหมดแต่ท่านมีความละอายเรายังมีท่าทีแบบนี้ด้วยเราจะไม่อวด และไม่ยกชีวิตของตัวเราเองแต่เราจะเหมือนอาจารย์เปาโลที่อวดและยกชีวิตของพระเยซูคริสต์ขึ้นครับ ในข้อยี่สิบเอ็ดบอกว่า ข้าพเจ้าต้องพูด ด้วยความละอาย ข้าพเจ้าหมายถึงใครข้าพเจ้าในที่นี้หมายถึงท่านอาจารย์เปาโล อาจารย์เปาโลต้องพูดด้วยความละอายหมายถึงว่า ทุกครั้งและนี่เหมือนกับเป็นครั้งเดียวด้วยไม่ใช่ทุกครั้ง ครั้งนี้ครั้งเดียวที่ท่านจะต้องอวดชีวิตของตนเอง ท่านมีความละอายแม้ว่ามันเป็นสิ่งที่ถูกต้องมันไม่ได้ผิดเลย แต่ท่านแตกต่างจากอัครทูตเทียมเท็จที่ เขาจะอวดตัวเองเขาจะยกย่องตัวเองตลอดวันเวลาชีวิตของเขาเขาจะอวดตัวเองกับคริสตจักรพี่น้องในเมืองโครินธ์ แต่อาจารย์เปาโลบอกว่า ท่านมีความละอายอย่างยิ่งพี่น้องครับ วันนี้ให้เรามีความละอาย ที่เราจะต้องอวดชีวิตตัวเองเราจะไม่อวด แต่เราจะอวดพระผู้เป็นเจ้าเราจะอวดพระเยซูคริสต์เราจะอวดพระคริสต์ที่อยู่ในเราต่างหาก อีกครั้งหนึ่งข้อยี่สิบเอ็ดข้าพเจ้าต้องพูดด้วยความละอายว่า เราอ่อนแอเกินไปในเรื่องนี้ทุกครั้งที่อาจารย์เปาโล
เนี่ยแม่
อวดตัวเอง เป็นการแสดงออกถึงความ อ่อนแอ นะครับเป็นการแสดงออกถึงความอ่อนแอ คือดังนั้นเนี่ยไอ้พวกอัครทูตเทียมเท็จทั้งหลายเนี่ย เขาอวด ก็แสดงว่าเขาอวดทุกวันเขาอวดตลอดเวลาก็แสดงว่าเขาแสดงความอ่อนแอความน่าละอายออกมาตลอดเวลาแต่อาจารย์เปาโลท่านอวดเพียงครั้งนี้ครั้งเดียวเท่านั้นที่ท่านจะพูดถึง ชีวิต ถึง งานรับใช้ของตัวเองนะครับ ประการที่สอง หัวใจของผู้รับใช้ มีคำพูดอย่างคนเขา และคนบ้า เมื่อต้องอวดชีวิตตัวเองแล้วก็ นอกเหนือจากนี้ ถ้าเรามาดูวรรค ต่อมา ได้กล่าวว่า ข้าพเจ้าพูดอย่างคนเขาหมายถึงว่า ทุกครั้ง ที่ท่านจะต้องอวดชีวิต ของตัวเอง เป็นเหมือนกับท่านเป็นคนโง่ที่ทำแบบนี้ จริงๆไม่ใช่ทุกครั้งคือครั้งเดียวด้วยซ้ำนะครับครั้งเดียวด้วยซ้ำ ที่อาจารย์เปาโลต้องอวดชีวิตของตัวเอง และเมื่อท่านต้องอวดชีวิตของตัวเองเนี่ย เป็นอย่างคนเขลาคือเป็นพฤติกรรมของคนเขลาแล้วก็คนบ้าด้วยอยู่ในข้อที่ยี่สิบสามในวงเล็บ ข้าพเจ้าพูดอย่างคนบ้าเพราะฉะนั้นเพียงครับ การอวดชีวิต ของตัวเอง เป็นลักษณะของคนเขลา แล้วก็คนบ้าเพราะฉะนั้นเราจะอวดองค์พระเยซูคริสต์ ยกย่องพระเจ้าอวดองค์พระเยซูคริสต์เราจะไม่ยกย่องชีวิตของตัวเอง แต่ในที่นี้ท่านอาจารย์เปาโลท่านมีเหตุผลที่ท่านจะต้องทำนี่คือแม้ว่าท่านไม่อยากทำแม้ว่าท่านมองเห็นแล้วว่าเป็นความที่น่าละอาย และเป็นคำพูดอย่างคนเขลา และคนบ้าจริงๆแล้วมันไม่ผิดอะไรเลยถ้าเราถ้าเราดูแต่ว่า มโนธรรมหรือว่า จิตวินิจฉัยของอาจารย์เปาโลนะครับจิตวินิจฉัยผิดชอบของท่านนี้สูงมากๆทุกอย่างในชีวิตของท่านจะปรารถนาที่จะยกย่อง ยกองค์พระเยซูคริสต์ เจ้าขึ้นท่านมีความละอาย แล้วก็ เมื่อท่านจะต้องอวด ท่านจึงบอกว่าเมื่อใดที่ท่านอวดเนี่ยมันเป็นเหมือนกับคนเขลาและคนบ้า แต่ในที่นี้จำเป็นที่จะต้องอวด ครับ นี่คือประการที่สอง ประการที่สาม หัวใจของผู้รับใช้ อันนี้จะค่อนข้างยาวนะครับข้อสามมีงานรับใช้ที่ แตกต่างจาก อัครทูตปลอม จะอยู่ตั้งแต่ ข้อยี่สิบสองข้อยี่สิบสองขึ้นต้นมาบอกว่า เขาเป็นชาติฮีบรูหรือ หมายถึงอัครทูตปลอมเนี่ย เป็นคนยิว ชาติฮีบรูหมายถึงพูดภาษาฮีบรูเป็นภาษาหลัก ไม่ใช่ภาษากรีก ข้าพเจ้าเปาโล ก็เป็นเหมือนกันคือเป็นคนยิวแล้วก็พูดภาษาฮีบรูเป็นภาษาหลัก ภาษากรีกเป็นภาษาที่สอง เขาเป็นชนชาติ อิสราเอลหรือ ข้าพเจ้าก็เป็นเหมือนกันคือ เป็นคนยิวเป็นคนอิสราเอล เหมือนกันเขาเป็นเผ่าพันธุ์ของ อับราฮัมหรือ ข้าพเจ้าก็เหมือนกัน อาจารย์เปาโลอยู่ในสิบสองเผ่า เกิดในเผ่าเบนจามินซึ่ง ไม่ได้แตกต่างกัน แต่สิ่งที่แตกต่างกันก็คือ ความบากบั่นทุ่มเทในการรับใช้ด้วยชีวิต ที่แตกต่างจากอัครทูตปลอมตั้งตั้งแต่ข้อยี่สิบสาม เขาเป็นคนรับใช้ของพระคริสต์หรือ ดูตรงนี้ครับอันนี้คือความแตกต่าง ข้าพเจ้าคือเปาโล เป็นดีกว่าเขาเสียอีกนี่คือการอวดถึงตัวของท่าน ที่ท่านบอกว่าท่านมีความละอาย และครั้งนี้ที่ท่าน จะต้องอวดเนี่ยท่านพูดอย่างคนเขาและคนบ้าแต่มีความจำเป็นที่จะต้องพูด เพื่อคริสตจักรของพระเจ้า ข้าพเจ้า เป็นดีกว่าเขาหมายถึงอาจารย์เปาโลดีกว่าอัครทูตปลอมอัครทูตเทียมเท็จทั้งหลาย ข้าพเจ้าพูดอย่างคนบ้าเห็นไหมครับพูดอย่างคนบ้าเลย เพราะการอวด โดยนิสัยอาจารย์เปาโลอาจารย์เปาโลไม่อวดโดยเด็ดขาด ข้าพเจ้า ทำงานใหญ่ยิ่งกว่าเขาอีก อาจารย์เปาโลทำงานใหญ่กว่าเขารับผิดชอบงานใหญ่กว่าเขาประสบความสำเร็จ มากกว่าเขา ข้าพเจ้าติดคุก มากกว่าเขาเพราะอาจารย์เปาโลติดคุกที่เมืองฟิลิปปี ข้าพเจ้าถูกโบยตีเกินขนาด ข้าพเจ้าหวิดตายบ่อยๆแล้วก็ข้อยี่สิบสี่จะขยายครับ พวกยูเดียเฆี่ยนข้าพเจ้าห้าครั้ง ครั้งละสามสิบเก้าที สามสิบเก้าทีห้าครั้งทั้งหมดเท่าไหร่ครับ เกือบเกือบสองร้อย อาจารย์เปาโล โดนอย่างนี้ข้อยี่สิบห้าเขาตีข้าพเจ้าด้วยตะบองสามครั้งเขาเอาก้อนหินขว้างข้าพเจ้าครั้งหนึ่งข้าพเจ้าเผชิญภัยเรือแตกสามครั้งข้าพเจ้าลอยอยู่ในทะเลวันหนึ่งกับคืนหนึ่ง ข้าพเจ้าต้องเดินทางบ่อยๆเผชิญภัยอันน่ากลัวในแม่น้ำเผชิญโจรภัย ภัยจากธรรมชาติ นะครับ เผชิญภัยจากคนต่างชาติเผชิญภัยในนครเผชิญภัยในป่าเผชิญภัยในทะเลเผชิญภัยจากพี่น้องทรยศ ต้อง ทำงานเหน็ดเหนื่อยยากลำบากอดหลับอดนอนหิวกระหายอดข้าว ต้องทนหนาวเปลือยกาย นะครับ นี่คือการที่อาจารย์เปาโลอวดและท่านไม่ปรารถนาที่จะอวด เลยนะนี่คือหัวใจของ ผู้รับใช้ที่ มีงานรับใช้ที่แตกต่างจากอัครทูตปลอมที่ท่านบากบั่น ทุ่มเทรับใช้ด้วยชีวิตจิตใจและจิตวิญญาณของท่านที่ วันนี้เราจะมีท่าทีแบบนี้ในการที่เราจะรับใช้พระเจ้าด้วยเป็นท่าทีของหัวใจเหมือนกับหัวใจของผู้รับใช้หัวใจของอาจารย์เปาโลนะครับถ้าสรุปเป็น สาม แอล ชื่อเรื่องในวันนี้คือ หัวใจของ ผู้รับใช้เราชื่อเราใส่ไปครับพี่น้อง แอล หนึ่ง ข้อหนึ่ง รัฐและพี่น้อง จะมีความละอาย อย่างยิ่งเมื่อต้องอวดชีวิตของตัวเองแต่เราจะอวดใครครับอวดพระคริสต์ อวดพระเจ้า หัวใจของผู้รับใช้ประการที่สอง รัฐและพี่น้อง จะมีความละอายและ มีคำพูดอย่างคนเขาคนบ้า เมื่อต้องอวดชีวิต ของตนเองเมื่อเราอวดชีวิตของตัวเองเนี่ยคำพูดของเรา จะเป็นเหมือนกับคนโง่คนบ้าที่เราจะไม่ทำแบบนี้โดย เด็ดขาดนะครับเรายังมีท่าทีเหมือนอาจารย์เปาโล หัวใจของผู้รับใช้ประการที่สาม ครับ รัฐและพี่น้อง มีงานรับใช้ที่แตกต่างจากอัครทูตปลอมคือเราทั้งหลายทุกคนในคริสตจักรเหนือเกล้าเนี่ยเราจะบากบั่นทุ่มเทในการรับใช้ด้วยชีวิตจิตใจจิตวิญญาณเหมือนอาจารย์เปาโลครับนี่คือเนื้อหาทั้งหมดที่ขอให้สิ่งนี้สำเร็จในเราทั้งหลายที่จะเป็นหัวใจผู้รับใช้ที่จะทำให้คริสตจักรของเรามี สำเร็จตามเป้าหมายสองร้อยคนแบบแล้วมากกว่าสองร้อยจะเป็น สามพัน คนในอนาคตถ้าเรามีหัวใจของผู้รับใช้ในการรับใช้ที่มีท่าทีแบบนี้นะครับขอพระเจ้าอวยพร พี่น้องทุกท่านและขอมอบเวลาเลยครับผม
อาเมน ขอบคุณพระเจ้านะคะ เชื่อว่าพี่น้อง ได้รับพระพรนะคะ และรู้แล้วว่าหัวใจของผู้รับใช้ที่อยู่ในเรา เราจะอยู่เพื่ออวดพระนามของพระเจ้านะคะ เราจะมีความละอายเมื่อเราต้องอวดชีวิตของตนเอง เราจะมีคำพูดจากคนเขาและคนบ้าทุกครั้งที่ต้องอวด เรื่องของตนเองนะคะ และเราจะมีงานรับใช้ ที่แตกต่างจากอัครทูตปลอม เพราะเรารับใช้พระเจ้าด้วยหัวใจของผู้รับใช้ ขอบคุณพระเจ้านะคะ มอบเวลา ช่วงสุดท้ายนะคะ ให้กับท่านอาจารย์เชิดชูเกียรตินะคะ นำเราอธิษฐานขอบคุณพระเจ้าค่ะ
ครับขอพระเจ้าอวยพรอังนะครับผปรัฐและพี่น้องทุกท่าน นะครับที่มีความตั้งใจจริงเข้ามานะครับบริบทนี้ให้พี่น้องยึดบริบทนะครับบริบทนี้ก็ถึงวันอาทิตย์ที่สามสิบที่สิบเลย นะครับเปาโลกล่าวถึงประสบการณ์ในฐานะที่เป็นอัครทูต แต่ท่าน ไม่อยากโอ้อวด สมัยนี้คนชอบอวดนะโดยเฉพาะในโซเชียลนะครับชอบอวดเหลือเกิน แต่บุคลิกของเปาโลนี่คือ ไม่อยากโอ้อวด ในสองโครินธ์บทที่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสามเนี่ย มีสองประการก็คือ ถ้า ใครอวดเรื่องใด เปาโลก็สามารถอวดได้ มีดีแต่ไม่อวดดีนะเปาโลเนี่ยและประการที่สองก็คือสิ่งที่เปาโลอวดก็คืออวดในสิ่งที่อ่อนกำลัง อวดในสิ่งที่คนไม่ชอบอวด นั่นคือ ความต่ำต้อยของตนเอง ซึ่งตรงกับหลักการปัจจุบันที่เขาแนะนำผู้รับใช้พระเจ้าก็คือ การยกตัวอย่างที่ดีที่สุดก็คือ ยกตัวอย่างตัวเองที่ผิดพลาดอาเมนไหม สาธุการแด่พระบิดาเจ้าผู้สูงสุดและขอบคุณพระนามของพระองค์พระบิดาเจ้าที่อวยพรแก่เราทั้งหลายให้เรานั้นได้ยึดพระวจนะคำของพระองค์เป็นหลักพระบิดาเจ้า เป็นขาแท้ไม่ใช่ขาเทียมประสบการณ์ขอบคุณพระบิดาเจ้าอวยพรแก่ชนสาวที่เรียนผู้ที่รับใช้และผู้ที่ประกอบอาชีพผู้สาขาอาชีพรับการอวยพรอย่างทวีคูณในปีสองสี่และจบที่สุภาษิตบทที่เจ็ด หนึ่ง สอง สาม สี่วันนี้เลยที่กล่าวว่าจงสะสมบัญญัติรักษาบัญญัติมัดไว้ที่มือและ จารึกไว้ที่ดวงใจให้ปัญญาเป็นพี่สาวและความรอบรู้เป็นเพื่อนสนิทของพี่น้องทั้งหลายในนามขององค์พระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน
อาเมน ขอบคุณพระเจ้าขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านนะคะ